ผมก็มีอยู่ในป่ามันไม่มีจะกินเราก็พยายามติดต่อผอว่าผมเขียน ไม่ให้คุณสมัครก็จับได้เลยผอถามว่ามึงจะเขียนอะไรจะเขียนเรื่องอาหารผอยังหัวเราะบอกมึงจะแข่งกับคุณชายถนัดศรีเหรอบอกผอผมไม่แข่งกับท่านหรอกเพราะท่านจะเขียนอาหารในเมืองผมจะเขียนอาหารในป่าซึ่งเป็นอาหารที่ทานได้ไม่ตายชาวบ้านเขาก็กินกันอยู่กับกะเหรี่ยงก็กินอ้นแย้นี่เป็นเรื่องเล็กเลย อร่อยซะด้วยซ้ำกินกันพิสดารก็เลยนึกมาคำว่าเปิบพิสดารเนี่ยเปิบก็รักษาลักษณะของคนไทยที่กินข้าวด้วยมือ ต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะจะทำอย่างไร ก็เอาบุคลิกคุณย่าเอามาว่าจ้าจ๋าข้าขาเจ้าข้าเจ้าขาอะไรเนี่ย แบบคนโบราณนะเอามาใส่คนก็ไม่รู้
ใช้นามปากกาว่าแม่ช้อยนางรำใช่ไหมครับ
แม่ช้อยก็เอามาจากคุณย่าแนะนำให้ด้วยตอนอยู่กับคุณย่า